สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับข่าวว่า Google นะครับ เปิดให้ทดสอบBard นะครับ AI ของ Google ตัวหนึ่งที่มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ ChatGPT ก็คือเป็นแชทนะครับ เป็น LLM เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ Bard ดูนะครับ เราจะทดสอบยังไงกันดี งั้นเราทดสอบที่ ChatGPT ทำได้แล้วกันนะครับ 3 อย่างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ ให้เขียน essay ก่อนอ่ะ I want to write essay about อะไรดี about cardio แล้วกัน cardio ปึ๊บไหนลองดูซิ ก็ ปึ๊บเขาก็เขียนสรุปมา โอ้โห เขียนรายงานมาให้ โอเค ใช้ได้อยู่ครับ ก็คือการ cardio คือ แล้วเราคุยต่อเนื่องดูครับว่า Natural Language เขาคุยต่อเนื่องได้หรือเปล่า ขอภาษาไทยได้ไหมนะครับลองดูซิ อ้าว ภาษาไทย I'm trained subset of language for current sub อ้าว ยังไม่ได้ ผม อ้าว ยังภาษาไทยยังไม่ work เท่าไหร่นะครับงั้นเราลอง reset chat ดูนะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ภาษาไทยตั้งแต่ต้นจะได้ไหม ขอ บทความเกี่ยวกับ การเขียน coding แล้วกัน ก็จะนานนิดหนึ่ง อ้าว ภาษาไทยไม่ได้แฮะนะครับ แสดงว่าภาษาไทยงั้นเขายังไม่ work แต่ว่าเรื่องเขียนให้เขาเขียนบทความมานั้นยังก็โอเคอยู่นะครับI want write about ผมเอา customer journey สิcustomer journey for 5 year นะครับ 5 year สำหรับเด็ก5ขวบดูซิได้ไหมคือถ้าเป็น ChatGPT ทำแบบเนี้ยสบายนะครับ เราดูน้อง Bard ก่อน ได้เหมือนกันนะครับ Sure I can help you นะครับ ปึ๊บ awareness interest desire action specify โอเค ก็ถือว่าแต่มันก็ไม่ค่อยย่อ มันก็ไม่ค่อย5ขวบเท่าไหร่นะ มันก็ยังเป็นอันนี้อยู่นะครับโอเค มีปุ่ม Google It ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ มี relate ต่อนะครับ ก็ลิงก์ไปยัง Google อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีนะครับ นะครับ มี 5 step ในการทำ customer journey 5 step customer journey customer journey for 5 year old ก็คือเอาที่เราถามเมื่อกี้ โอเค ก็ถือว่าการเขียนบทความการทดสอบแรกผ่านนะครับ ทดสอบที่2ให้เขียน code แล้วกันนะครับ I want to code code click button and alert เอาง่ายๆนะครับ With JavaScript JS พรึบ ได้ละได้นี่เขาก็สอนมาชัวร์ code จะเป็นนี้ button on click alert button ปึ๊บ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 element นะครับเขียนมา ขอตัวอย่างเต็มๆได้ไหมนะครับ ก็ complete code นะครับ HTML ไฟล์ ดูซิได้ไหม ถ้าเป็น ChatGPT เขาก็จะให้มาเป็นขอบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีให้กด copy นะครับ ถ้า ChatGPT จะมีปุ่ม copy ตรงนี้นะครับ อันนี้ยังไม่มี แต่ว่าสามารถ Google It ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อลืมให้ response เขาด้วยนะครับว่า โอเคคำตอบเนี่ย ถูก โอเค เราพอใจนะครับ เป็นส่ง feedback ให้เขานะครับ ฟังก์ชัน name clickable สมมตินะ code code เป็นฟังก์ชันcode to function name clickable ดูสิเขาจะทำให้เราได้ไหม นะครับ ฟังก์ชัน make function clickable นะครับก็ได้แล้วrename function ดีกว่า rename function to clickable นะครับ เอ้าอ๋อไม่ใช่เขาเข้าใจอะไรผิดนิดหน่อย โอเค แต่ก็ถือว่ามันจริงๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือ code จริงๆไม่ได้แต่แรกแล้วละอันนี้ผมลองเล่นให้เขาลองแก้ code ที่เขาเขียนมา มันก็ อาจจะไม่ค่อย ยังไม่ค่อย work ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เหมือน ChatGPT ช่วงแรกๆที่มานะครับ นะครับ เอาล่ะ อีกหัวข้อหนึ่งอีกอย่างให้เขาสรุปข่าวให้เรานะครับ เดี๋ยวผมไปเอาที่ BB เอาข่าวมาจากไหนสักที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ CNET เอาข่าว IT อะไรสักข่าวหนึ่งมาดูซิHTC Vivo ลองดูซิผมจะก๊อปหัวข้อก๊อปข่าวไปนะครับ เอ๊ะหรือว่าลิงก์ได้ ไหนลองลิงก์ซิผมลองดูนะครับ ลองแปะลิงก์ไปดูซิเขาอ่านให้เราไหมอ้าว อ่านให้ด้วยครับ โอ้ยแจ๋วมากเลยนี่ HTC นะครับ นี่คือสรุปข่าวจากลิงก์นี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือแว่น อันนี้นี่โอเค good อันนี้ฟังก์ชันนี้ very good นะครับ very good มากเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้เขาแปลเป็นไทยสิแปลภาษา แปลไหม ขออีกทีนึงเผื่อเมื่อกี้อาจจะสั่งไม่ถูก ไม่แปลครับ <laughs> โอเค ยอมแพ้แล้ว3ครั้งแล้ว ไม่แปลก็คือไม่แปลแล้ว โอเคครับ แสดงว่าฟังก์ชันนี้โอเคครับ คือเราสามารถเอาลิงก์มาแปะแล้วก็เขาก็จะสรุปอ่านให้เราได้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ลองไปใช้ดูครับ bard.google ครับ